ครับหลังจาก เตาได้คายแก๊สสมบูรณ์ ผ่านมาประมาณ1 ชั่วโมง 40เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็บ่าย 2:10 นาที หลังจากที่เตาเฮาคายแก๊ส สมบูรณ์ในช่วงเวลา เที่ยง 30เนาะครับเนาะ เริ่มจุดเตาเวลา 10 โมง 30คายแก๊สเวลา 12.40 45เนาะครับเนาะ ก็เตาตัวนี้ยังคายแก๊สอยู่ครับยังบ่หมดเพราะว่าตัวนี้คายช้ากว่าเตาตัวนี้เนาะตอนนี้ก็คายแก๊สเริ่มหมดแล้วครับ แต่จะมีแค่เปลวไฟข้างล่างที่ ออกมามีแก๊สเล็กๆน้อยๆครับเป็นแก๊สเหลือเล็กๆน้อยๆโค้งเขาท่อกลางเขาเนาะ <coughs> ใส่เวลาทั้งหมดอยู่ประมาณ4 ชั่วโมงถึง4 ชั่วโมงครึ่งแล้วครับเนาะ การเผาก็เสร็จสิ้นลงถึงจะเสร็จสิ้นลงนะครับเนาะ ตัวนี้อีกประมาณสัก20 นาทีก็น่าจะหมดครับ ก็จะครบพอดี4 ชั่วโมงครึ่ง4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงถึง4 ชั่วโมงครึ่งนะครับเนาะ บ่เกินนี้นั่นแต่ว่าตอนนี้ใกล้จะครบ4 ชั่วโมงครึ่งแล้ว ใกล้ครบ4 ชั่วโมงแล้วตอนนี้ยังเป็นบ่ายโมง 10 กว่านาที คันครบบ่ายโมงคันครบบ่าย 2 ครึ่งตอนนี้เป็นบ่ายเวลาบ่าย 2คันครบบ่าย 2 ครึ่งนี่จะครบ4 ชั่วโมงครับ แต่คันครบบ่าย 2บ่าย 3จังซี่จะเป็น4 ชั่วโมงครึ่งเนาะตอนนี้ยัง บ่าย 2 15 นาที 10 นาที <coughs> เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใน EP ต่อไปก็คือเก็บถ่านครับ เป็นไม้ดนใหญ่เนาะครับเนาะ